ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็มีทั้งงัวเก่างัวใหม่ ก็ เป็นงัวส่งฟรี บ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างเด้อพี่น้องครับผมสิเว้าหมองขายหรอกครับพี่น้องครับเอาชุดเลี้ยงนี่ก่อนเดี๋ยวผมสิขายเป็นชุดนะครับ เราจังสีว่าแยกให้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวไทยเลี้ยง บ่ผิดหวังแน่นอนไทยแน่ๆไทยผสม เนี่ยครับ เลี้ยงไงขึ้นทุนไว้กำไรงามครับงัวไทย สองโคมนี่ เสื่องแล้วทุกโคมนะครับแต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องครับ สาเหตุที่บ่ได้ตรวจแล้วก็สิมาขายราคา10,000 กว่าบาทคือเก่าก็ได้เพิ่มทุนก็บ่ตรวจครับพี่น้องครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ท้องสูงทุกโคม เป็นแม่ลูกเมียทั้งสองโคมครับ อันนี้ลูกตัวที่สองโคมนี่ครับนี่ครับแม่โบดนี่ลูกแดง นี่ครับ อันนั้นลูกตัวที่สาม เนี่ยครับ แม่ ออกไทยเล่นี่ครับ อย่าถามหาความสูงหรอกครับพี่น้องสูงกันที่เมตร 15เนี่ยไปหาเมตร 20เนี่ยครับบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับสองโคมนี่ มองขายเลยครับพี่น้องครับ 35,000นะครับสี่โต 35,000ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดหาสายไทยเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าเว้าเลี้ยงแยก แยกเอาไปคมละ19,000 บาทครับ ถ้ายกก็35,000 บาทครับ แล้วถ้าท่านสิยกสิแยกครับ นี่ครับน้ำมันเริ่มหายากครับพี่น้องครับ เราไก่ย่าง ช่วงนี้ราคางัวไทยก็ถือว่า พ่อไปพ่อมาเนื่องด้วยเกษตรกร คนที่เลี้ยงเคยเลี้ยงงัวงามงัวใหญ่หันมาเลี้ยงงัวไทยหลายครับก็ให้ ทำให้งัวไทยเฮา กระตือรือร้นขึ้นมาอีกที่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับ ท่านซื้อสี่ท่านอาจสิได้หกด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเสื่องแล้วชัดเจนแต่ผมไม่ได้ประกันท้องให้ พอผมไม่ได้ตรวจท้องตรวจท้องแล้วผมก็สิมาขายราคาเก่าเก่าครับพี่น้องครับเพิ่มต้นทุนผมอีกครับ นี่ครับ งัวสดๆนะครับพี่น้องครับงัวสดๆ นี่ครับ สิยกสียากได้เหมือนครับ นี่เผื่อว่าเป็นการสับสน เดี๋ยวเสียเป็นสองคลิปครับวันนี้ครับ ถ้าลงไป คลิปเดียวหลายโคมก็ดีสับสนนี่ครับพี่น้องครับสีไทยเห็นชัดๆครับพี่น้องครับนี่ครับชุดซีโตนี่นะครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่แม่ลูกเมียสองโคมแม่เสื่องทุกโคม ถ้ายกแค่35,000นะครับพี่น้องครับซื้อได้ให้ซื้อซื้อบ่ได้บอกผ่านครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆสดๆครับ วันนี้มึงชุด3ตัวนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมีย แม่กับเปอร์เซ็นต์ท้องสูงกับงัวสาวอยู่9 เดือนครับพี่น้องครับ แม่กับว่าสูงหลายแม่125บวกครับ นี่มึงตัวลูกสาวเป็นไงครับลูกสาวอายุ5 เดือน ลูกสาวแดงโบดแม่กับโบดครับ นี่ครับ อันนี้ก็ที่เป็นไทยแน่ๆขึ้นมา พาไทยกลางนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นตัวแดงนะครับ แล้วก็งัวสาวคอกเดียวกันนี่อายุ9 เดือนครับพี่น้องครับ สำหรับหมองขายเลยครับพี่น้องครับ27,000 บาทครับ3ตัวนี่ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกไปตั้งฝูงมันนี่ครับพี่น้องครับ งัว7 ตัวนะครับได้ตัวแม่ทั้งหมดครับ มองขายเลยครับพี่น้องครับ60,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนกาท่ากาการันตีครับงัวตัวละพอหมื่นครับถึงตัวละ8,000ก็แน่นี่ครับพี่น้องครับ ถ้ายกหมดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับก้อนที่ซื้อท่านก็ต้องปรึกษากันคุ้มค่าการลงทุนว่าเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับแต่ว่าเห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปที่งานไปส่งกับปวดหัวน้ำครับเอาไปลงรถจมให้กันอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสามารถ นั่งกินข้าวน้ำกันได้เวลาไปส่งแล้วครับบ่อายแท้ครับงัวราคานี่ครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ถ้าท่านเอาไปเลี้ยงงัวราคานี่ขาดทุนท่านไม่ต้องเลี้ยงนะครับพี่น้องครับมันไปซื้องัวอย่างมากก็ขาดทุนครับถ้างัวหลักพันเอาไปเลี้ยงเราขาดทุนนี่ครับ นี่ครับราคาถึกๆแบบลูกงัวนมเลยครับ ถ้ายกเบิ้ลนี่เฉลี่ยแล้วถึงตัวละ8,500แน่ๆนี่ครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้หมด ถ้าแยกก็ ย่างที่ราคาน้ำเลี้ยนไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยกโคมนี่ก็โคมละ19แล้วครับพี่น้องครับถ้ายก35,000ถ้าชุด3ตัวนั่น27,000แต่ว่า ถ้ายกชุด7ตัวนี่60,000 บาทเพียงๆครับ หาบ่ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ อย่าฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ065-207-6884ครับกฎกติกาข้างก่อนก็ว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับ มักอีหลีกับจองโทรมา มีหมองซื้อได้ถือก็นี่ผมก็ดีใจน้ำครับพี่น้องครับ อันนี้ผมส่งฟรีให้เก็บเงินหน้าบ้านไม่ต้องเช็คเครดิตช่องยูทูบครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับงวดไปหอดบ้านหอดซองเขาก็ยังเก็บเงินนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ